มันไม่ไปนะ
อืม
โอ้ยสงสารกุ้งว่ะ
ถามว่า
พี่ป้อกินไม่พูดเลย
ตอนนี้กินกุ้งเต้นก่อนนะครับ
อ่านคอมเมนต์
อีกสักครู่หนึ่งจะให้นัชชัยเต้นนะครับผมแป๊บ
ฮะ
อ่านคอมเมนต์หน่อยพี่ป้อกินไม่พูดเลยเลย
ตาป้อไม่ไปกับเติ้ลเหงาเลยไอ้เติ้ลเอาอยู่ไม่ต้องห่วง
อ้าว
ลำพังพักนี่ฉันออกไปก็ ลำละลำไหล
ไอ้ปอเอาอยู่ไหม
วันนี้ฉันเอาไม่อยู่
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันเจ็บ
<laughs> ทำอะไรเอาไม่ได้
เอาไม่ได้
พูดถึงเอาการแสดงหน้าเวที
เติ้ลรับจบใช่ครับ เราเป็นกำลังใจให้พี่เติ้ลเยอะๆนะวันนี้
ไหนได้มีก้างไม่ค่อยๆอ่ะ
ไม่ไปเล่นกับน้องแนทหรอคะไม่ไปครับ เดี๋ยวรอดูตะป้อนู่นน่ะ
วันที่ห้าเดี๋ยว
วันที่5ของ
ตอนหลัก
สอนรักเพชรวิเชียรพี่น้อง
ขายหมี่นะ
วันที่5อย่าลืมฉันจะเอาหมี่มาด้วยนะ เดี๋ยวติดคอมันงั้น มันค่อยๆไม่ได้แม่ กุ้งโคโยตี้ รถตะป้อเสียไปไหนลำบาก รอให้ตะป้อมีปัญญาออกรถใหม่ก่อนนะ
เอาส้มตำไหม
พ่อหนักไง หนักไงเนี่ย
สาธุขอให้ได้ออกใหม่
อ่ะแล้วอ่ะ
คันเก่ายังผ่อนไม่รู้เลย
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เห็นเม้นใหม่ไหมเห็นเม้นไหมคะ ว่าไงคะเห็นคะต้องออกใหม่แล้วออกไปกินหน้าอร่อยแท้ออกใหม่เลย แกออกให้ฉันเถอะ รางวัลคืนนึงฉันยังได้ไม่พอ 4,000 เลยแกจะให้ฉันออกรถใหม่
จะพอไปงานเดินทางเราก็ไปเท่าไหร่นั่นนะพ่อ ผมก็ป้อแป้เป็นคนกินเยอะอะพี่น้อง
ข้าวไหมแม่
ป้าแล้วก็แวะกินแวะกิน
ค่าตัวมันเอาไปยัดหาครับ ซ่อมรถหมด
ไม่ทานข้าวไหมคะ
เอา อืมอีกโอ้โอ้
โอเคโอเค
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
เอาป้อนนี้แล้ว
โอ้ยเหงื่อฉันมา ฉันเป็นคนกินอะไรเหงื่อฉันก็ต้องแตกต้องแตนแล้วก็กินแบบดุเดือดฉันอะ
กินข้าวเราออกสงครามเลย
อร่อยอ่ะ
อืม
อยากกินถ้วย
อยากกินหนมถ้วยมีหนมถ้วยไหม
น้ำถ้วย
ไม่มี
ถามแล้วแม่
น้ำถ้วยหมดเนี่ย
ทั้งหมด
เอาน้ำคกแทนหน่อยไหมล่ะ
ไม่เอา
อืม
เออ กินข้าวด้วยกันนะทุกคนนะ อันนี้ปลาบึกทอดแดดเดียวครับ ใส่ปากมับ
ฟังขับรถ
รักกินละคุยแบบ
ปลาสามรสหนึ่งในนั้นก็อีสูมึงหน่อยพ่อเอา
<laughs> มันคนละรส กินข้าวกับอะไรคะ
แกงหัวขม
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้ดีแสนดี
กิน
กินผัดหมี่เข้าไป
นี่
อะไรแม่เอาอะไร
ต้องมีใบป้อแป้นะ
ตอบ สิเธอนะคนดีมียี่ห้ออะไร
กูกำลังดีดในปาก
ขายของ <laughs> ไม่เอาวันนี้ฉันตั้งใจว่าฉันจะไม่ขายของฉันตั้งใจจะมาคุยกับพวกแก แต่มันเผลอไงพ่อค้าเคยตัว เคยตัวไง เขาบอกให้ร้องเพลงกินจะได้เมียขี่บ่นเนี่ย
เมียเขาเมียกี่บ่นลองไปลากินเขาเวลา
ชิบหายแล้วกู อันนี้อยู่ แกงบอลเนี่ย ใช่แกงบอล
อร่อยไหมพ่ออร่อยคัน
อร่อยคันเนี่ย
เอา อร่อยคันภาษาโคราช
คันคอ
ไม่อร่อยมาก
อ๋ออร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยคันเนี่ย พอคือ พอกินได้
อืม
เดี๋ยวตะป้อจะไปถ่ายสถานที่วันที่5ให้ดูนะเพราะว่าตะป้อจะเอาหมี่ไปลงพี่น้องอย่าลืม support หมี่ตะป้อนะวันที่5นะ ตะป้อ
อยากไปด้วยอ่ะ
จะได้มีรถใหม่
อยากไปด้วยอ่ะ อยากไปด้วยอะ
เอารถกลับมาให้แม่นะ จะได้ไปแหลมมะนาว
อะไรพูดอะไร
แล้วก็ทะเบียนรถรุ่นนั้นเอารถอ่าแต่ละรุ่นนะ
หืม
พี่นุ่นไอ คันเก่าเขาออกเขาเปลี่ยนป้ายแล้วไม่ใช่เหรอสีขาวอะ รถตู้อะ
อืม เดี๋ยว
ป้อหลอกขึ้นเนาะ จริงดิ น้องนุ่นออกรถคันใหม่แล้วเหรอ ฮะ
ใช่ใช่
เหรอ
อ่าเอาค่ะสีขาว
อากาศสีขาว
โอ้โห ดีใจกับน้องนุ่นด้วยครับขอให้วาสนาตาป้อได้เหมือนน้องนุ่น
แล้วก็ออกกระผาเหมือนกันแต่เป็นสีกา
<laughs> เสียกา
เออ
จริงดิพี่นุ่นออกรถใหม่แล้วเหรอคะ
อืม
โอ้ดีใจจังด้วย
ใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจกับน้องด้วยรถคู่กฤษดาเลยโอ้ดีใจกับน้องด้วยนี่เห็นไหมน้อง เหนื่อยจากงานน้องก็ต้อง สมควรได้รับ
อืม
แต่ตาป้อต้องจะได้รับอะไรแต่ละอย่างก็ต้องดูแลน้องดูแลแม่เงินก็จะออกรถใหม่ก็ไม่มีหรอกแค่น้องกับแม่กินก็หมดแล้วพี่น้องฉัน
แม่ว่าโทษกูอีก
ใช่ให้
แล้วก็ตาป้อชอบแบบอยากได้ใหม่แหละแต่ป้อหนี้สินเยอะอยู่ไงเดี๋ยว
แต่เอาให้ฉ่ำเลยตะป้อ เอารถคันไหนมาทำงานได้ตะป้อ สองรถเท่ากันแล้วพี่น้อง
สู้ๆนะตาป้อโอเค เดี๋ยว บุญรอบุญวาสนาเราก่อนพี่น้อง แกซื้อหมี่ฉันเยอะๆฉันจะได้ออกกระบะคันใหม่
เห็นแม่มีความสุขเราก็มีความสุขแล้วครับ น่าสงสาร
ตาป้อจะถวายชีวิตให้กับผู้หญิงคนนี้ไง ผู้หญิงคนนี้ ตาป้อถวายชีวิตตาป้อไว้ให้แล้วนะ
ตาป้อไม่ไปงานเหรอสู้ๆครับตาป้อ
เวลาตาป้อจะไปทำอะไรก็
สู้ๆเด้อ
ไปไม่ได้รถเสียค่ะ
ดังด้านหลาน
ซ่อมหลายบาทพี่น้องผมว่าข้อเหวี่ยงมาขาด ผ่าเครื่อง
ซ่อม งวดที่แล้วโดนไป35,000งวดนี้โดนไปอีก10,000 กว่าบาทอีก เจริญพร
ช่วงนี้ตะป้องานเยอะมากค่ะ
สั่งหมี่แล้ว10 ห่ออู้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะช่วย support ป้อทางอ้อมเนาะ
เออบางทีแกอยากให้รางวัลฉันนะมันแต่ก็เกรงใจพวกแก ใช่ไหม แกก็ซื้อหมี่ฉันแค่นั้นจบ ออกใหม่ค่ะแกละพูดดูเดี๋ยวมันจะเกิดกิเลสกับชีวิตฉัน ส่งกำลังใจให้นะคะโอเคค่ะซื้อใหม่
ดีค่ะรู้จักประมาณตนสู้ๆนะ
นกน้อยสร้างรังแต่พอตนเพราะว่าความดังไม่คงที่ตะป้อยึดถือความดีที่คงทน ตะป้อขับรถรุ่นอะไรขอให้ตะป้อเป็นคนดีรักครอบครัวรักแม่กตัญญูรู้คุณกับ คนรอบข้างก็พอแล้ว
แล้วขอให้ FC อย่าทิ้ง
แต่ FC ก็อย่าทิ้งตะป้อนะ donate ให้ออกดิ จริงหรือเปล่าจะ donate ให้อ่ะ
อือหือ
พี่เมย่า ดาวใหม่เลย พวกพี่น้องไป donate ดาวรถให้ฉันมา
ก็ลาด
คนละ50คนละ100ไป พอดีเมื่อวานนี้ฉันได้แล้วเลยได้ไป donate ได้แต่รถใส่น้ำ
หาคน